สวัสดีจ้า แพรวกินแซ่บมาแล้วจ้า วันนี้จะมากินตำกะท้อนทักทาย ตอนแดดฮ้อนๆ จ้าพี่น้อง มาซดกัน กินส้มแก้แดดจ้ะ อันมันสิบ่ค่อยเห็นเต็มโตปานใดเด้อจ้ะ เดี๋ยวเด้อจ้ะ โทษที โทษเด้อจ้ะ ตั้งกล้องมันบ่ค่อยเห็นชัดนะจ้ะ เห็นบ่ เห็นบ่
ลุง ลุงเซ็นเอกสารให้หน่อย บอกมึงเอาลุง
มันนิ่งก็ขอโทษเด้อจ้ะ แซ่บ ฮ้อน ตำกะท้อนแก้แดดพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน แดดป๊าด เห็นบ่จ้ะ บ่เห็นพี่น้อง หลายมื้อ บ่มีเวลาจ้ะ ช่วงนี้ยุ่งๆ มื้อใดว่างก็สิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง
มาอยู่แนวมาโชว์ฝีมือผัดผักบุ้งเลยเจ้า
แดดก็ฮ้อนๆ กินตำกะท้อนแก้แดด มาเด้อ มาเด้อ
นี่มะนาว เอาแตงไว้ไหนลูก
ฮ้อน ไทยห้ามตรงข้าม ร้านเจ๊อูเหมือนเดิมจ้ะ เสียงดังแหน่จักหน่อย เพราะว่าติดถนนข้างทาง มื้อนี้สิบ่ได้ทักทายโดน แป๊บเดียวจ้ะ แซ่บๆ
ก็จะไปรู้หรอกว่าแบ่งไว้ นี่จะทำอะไร คั่วพริก เอาอยู่ได้ไหมเนี่ย
เผ็ดสุดยอด สวยแล้วจ้ะ เม็ดมัน เอาพริกกำหนึ่ง เผ็ด อ้าย สุดยอด สุดยอดบักพริก เหงื่อแตกพากๆ ไผส้มแข้วมาเด้อ โอ้ย แบบที่นี่
พอแล้วมั้ง
อยากได้ปะ ให้เหรอ โอ้ย เผ็ด แสบออก มื้อนี้ก็มาทักทายซ้ำนี่เด้อพี่น้อง ไปก่อนจ้า เดี๋ยวจังใดสิกินต่อเด้อ จ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แพรวนำเด้อจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย